นะครับใครจะได้แชมป์ถ้วยประทานพระเจ้าองค์กีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งมีโลโก้ทั้งสามแค่นี้ครับ
และนี่ครับทางฝั่งขอ
จบรายการนี้เรามีรายการแข่งขันที่
งบัวพิชัย FC ครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนครับ วนหนีมาแล้วได้กระชากตรงนี้หักเข้าช่องแล้วยิงลูกนี้ติดบล็อกโอ้โห บอลยังไม่ออกครับชนะวินหนีมาได้ชนะวินเปิดเข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วชนเสาอีก แล้วยิง ไม่ได้โอ้โห ช้าหน่อยครับ จังหวะแรกครับตรงนี้ ได้หักแล้วหลุดเข้ามาแต่ว่ายิงไปก็ยังไปติดเซฟครับโอ้โห และจังหวะต่อเนื่องครับ เนี่ย หนีออกมาของชนะวินครับแล้วได้ปั่นไปลูกนี้ที่เสาสองบอลชนเสาครับแล้วยิงซ้ำก็ยังไปติดบล็อกครับ ธนพลเปิดเข้ามาเสาแรกแล้วโอ้โหเข้าช้าตรงนี้ดูภาพช้ากันหน่อยครับ จังหวะเปิดลูกเตะมุมมาที่เสาแรกแล้วโอ้โหพานุพลกระโดดแปตรงนั้นนะไม่เข้ากรอบ บอลจังหวะ2ครับชนะวิน ออกมาที่นราทิพย์ลากจีใส่นราทิพย์ แล้วตัดสินใจยิงเองลูกนี้ข้ามคาน ลูกนี้หูตัดคัดเข้ามาด้านในแล้วหูยิงด้วยซ้ายบอลเหินข้ามคานออก บอลลอยโด่งลูกนี้ยังไม่ออกนะครับ อ้าวแล้วไม่ออกด้วยแล้วยังไงครับ แล้วจุดโทษครับ โอ้โห ดูภาพช้าครับ เนี่ยไปปล่อยแล้วบอลยังไม่ออกครับแล้วอนันต์พัฒน์มาโอ้โหลูกนี้ก็ชัดเจนแล้วครับ ทีสุดท้ายแล้วครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาแล้ว ธีรพลวิ่งมาแล้วซัดลูกนี้ข้ามคาน ผิดหวังเลยครับ วิ่งมาแล้วซัดเต็มข้อลูกนี้กะว่าเสยใต้คานแน่นอนแต่บอลมันหลุดข้ามคานออกไปครับแล้วดูออกมาขวาอีกทีณัฐพลบุญเหลืองได้เปิดโค้งมาเสาสองแล้วโหม่งลูกนี้ โอ้โหไม่เข้ากรอบอีกครับ ดูครับจังหวะนี้ครับเปิดโค้งมาแล้วยืนเดี่ยวเดี่ยวโหม่งโอ้โห เข้าหน้าต่างครับ นาราทิพย์ลากตัดเข้ามาแล้วนาราทิพย์ยิงไกลลูกนี้ก็ไม่มีอะไรอ้าวแล้วเปลี่ยนมาไม่ดีครับอธิวัฒน์แต่ว่าผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้ มาที่คนนี้ครับหมายเลข75ครับณัฐกิจคำศรีครับที่ทำเสียจุดโทษครับ ยกมาทางด้านขวาครับ นาราทิพย์ยกหนีมานาราทิพย์มองแล้วตัดเข้าด้านในแล้ว ยิงยัดลูกนี้ก็เข้ามือครับกนกพิษเข้าไปเตือนครับ แล้วยิงไกลมาอ้าวบอลฉลับแล้วชนะวินโอ้โหเกือบได้แล้วพยายามเคสกัดบอลฉลับมาแล้วภาพช้าครับจังหวะยิงฟรีคิกมาแล้ว บอลฉลับมาแล้วยังสกัดได้ของกนกพิษกำน้อยแล้ว โอ้โหบอลไปโดนพานุพงษ์ยากระโทษ แล้วจังหวะมาตรง หาเพื่อนจ่ายครับต้องย้อนหลังกลับมาแล้วยิงไกลลูกนี้เข้าโอ้ยกนกพิษครับซองแตกดูภาพช้าครับ โอ้ได้ยิงไกลจังหวะนี้ครับ แล้วเข้ามือแต่ว่ายึดกลางครับ เขี่ยแล้วอนันต์พัฒน์ปั่นลูกนี้โอ้โหแล้วปัดได้สุภกร ดูภาพช้าครับจังหวะฟรีคิกก่อนหน้านี้ครับ อนันตพัฒน์ครับ ปั่นมาแล้วโอ้โหปัดได้ครับ แตะหนีไปได้ครับเอาแล้วเรี่ยวแรงยังมีครับเพิ่งลงมา มองด้านในแล้วหักกลับมาลงนี้จับแล้วยิงวรวิทย์ไปได้ย้อนดูจังหวะก่อนหน้านี้กันหน่อยครับ ได้ลากขึ้นมาของชาญรงค์ครับแล้วปาดเข้ามาตรงนี้วรวิทย์ จับแล้ว ได้ยิงแต่ว่าเบาเกินไปครับ กนกพิษเปิดแล้วลูกนี้พุทธศิลป์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ ภาพจับมาครับทางฝั่งของ กีฬาโคราชครับ นี่อีกหนึ่งคนครับที่มีโอกาสครับวรวิทย์ฉิมมาลีครับได้บอลในกรอบเขตโทษแต่หมุนตัวยิงแล้วเบาเกินไปครับใครจะได้ยิงก่อนครับ
โรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครชนะจุดโทษไปด้วยสกอร์5
วิ่งเข้ามาแล้วซัดลูกนี้เข้าไปครับ ครับทางฝั่งของหนองบัวพิชยาครับ ยิง ทางด้านขวามือของตัวเองครับแล้วก็พุ่งไป ปัญญากรวิ่งมาแล้วยิงลูกนี้เข้ามุมไปเลยโอ้โหพุ่งถูกแล้วแต่ว่าไม่ได้ครับ ทางด้านของสุภกรครับโอ้โหเซฟไม่ถึงครับ ดูภาพช้าครับ ยิงลูกเรียดไปทางมุมซ้ายโอ้โหพุ่งลอดตัวไปเลยครับ วีรพัฒน์วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้โอ้ ชนคานครับ โอ้โหไม่ได้ครับ ดูภาพช้าครับก้าวมาแล้ว ยิงตรงนี้บอลโอ้โหแล้วยังไม่ข้ามเส้นครับ ธีรพัฒน์วิ่งเข้ามาแล้ว ซัดลูกนี้เข้ามุมซ้ายมือของตัวเองครับ ขึ้นนำแล้วครับทางด้านของโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครราชสีมาครับ2-1ครับ ชนะวินครับ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้ พุ่งไปผิดทางครับกระดกพลิกคำน้อย เนี่ยยิงลูกนี้เข้ามุมไปเลยครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วครับวิ่งมาแล้วซัดลูกนี้โอ้ชนคานครับ โอ้โห พยายามจะเน้นครับอนันตพัฒน์ครับดูครับวิ่งมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหชนคานสนั่นเลยครับ กนกพิชคำน้อย ซ้ายของนาราธิปครับ วิ่งมาแล้วซัดลูกนี้เข้ามุมขวาไปครับ ถอยไกลแล้ววิ่งเข้ามา ซัดลูกนี้เอาแล้วเซฟได้ครับสุภกรบุญผลครับ ดูภาพช้าครับเอาแล้วเป็นทางด้านของหนองบัวพิชยาครับตอนนี้ได้เปรียบแล้วครับ วิ่งมาซัดด้วยหูเข้ามุมซ้ายมือตัวเองแต่ว่าพุ่งไปถูกทางครับสุภกร วิ่งเข้ามาแล้วแปะเรียบร้อยครับอาครับ จบเกมครับ หนองบัวพิชยะ FC Academy ครับ ลูกโทษที่จุดโทษแล้วชนะครับโอ้โห ยิงได้แม่นกว่าแล้วครับแบบนี้ จบเกมไปด้วยชัยชนะของหนองบัวพิชยะ FC Academy ครับ